ขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องเรานะครับ ใจรักพระเครื่องนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับพี่ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-4655834 เลยนะครับ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่1นะครับ รายการที่1นะครับพี่เป็นพระนิรันตรายนะครับ เนื้อเงินนะครับ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2555 นะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อเงินนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ จากวัดเลยนะครับพี่ จัดสร้างนะครับที่วัดบวรนะครับ วรวิหารนะครับ เมื่อปี 2555 นะครับพี่แล้วองค์นี้เป็นพระเนื้อเงินนะครับ เป็นพระนิรันตรายเนื้อเงินนะครับ ความคมนะครับของหน้าตานะ หรือว่าจะเป็นเส้นผมนะเป็นเม็ดพระศกนะครับ หรือว่าจะเป็นสาย จีวรนะครับ สังกติต่างๆ เม็ดบงเม็ดบัวคมนะครับ ที่สำคัญเลยคือใต้ฐานนะครับ โค้ดต้องคมชัดแบบนี้นะครับพี่ โค้ด 909 นะครับ เลขนี้สวยมากนะครับ 909 นะครับพี่ เลขมงคลนะครับ ขึ้นต้นด้วย 9 ลงท้ายด้วย 9 นะครับ นี่ดูสวยนะครับ องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับสำหรับพระนิรันตรายเนื้อเงินนะครับ องค์นี้แบ่งปันพี่ๆนะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่ ขอ 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อลีนะครับ วัดอโศการามนะครับพี่ มาพร้อมกับการเลี่ยมเงินวินเทจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดู พระในกล้องอีกทีนะครับ นี่นะครับพี่ ความคมชัดนะครับของการกดแม่พิมพ์นะครับพี่ ของการกดพิมพ์นะครับ พระหน้าตาติดชัดสวยมากนะครับ พระเนื้อดินนะครับ ละเอียดนะครับพี่ แล้วก็พิมพ์เพิ่มนะพี่ คมชัดนะครับ คมชัดมากนะครับพี่พลิกมาด้านหลังนะครับ จะเป็นยันดวงแบบนี้นะครับพี่ จะเป็นยันดวงแบบนี้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับพระหลวงพ่อรีวัดอโศการามนะครับ แบบนี้เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่ เอาไป 1,000 บาท รายการที่3นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อกล่อมนะครับ วัดโพธาวาสนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นเหรียญหล่อยุคโบราณนะครับ 2,400 กว่านะครับพี่ เหรียญหล่อเหรียญนี้เป็นโลหะเก่าๆนะครับ ผิวออกทองลูกบวบนะครับพี่ ผิวออกทองลูกบวบนะ และพระหน้าตาติดลายๆนะครับ แล้วดูความเก่านะครับ ดูความเก่านะครับ 2470 นะครับพี่ 2470 เนื้อหาเก่ามากนะครับ พระน่าเก็บน่าใช้นะครับ นี่แล้วดูยันด้านหลังนะครับ นี่ยันเก่าๆนะครับ แล้วมีคราบเหงื่อคราบใครจับนะครับพี่ มีคราบเหงื่อคราบใครจับนะครับ แบบนี้แบ่งปันบูชาพี่ๆนะครับ เอาไป 1,100 บาทนะครับพี่ ขอ 1,100 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทธโธนะครับ วัดบ้านไร่นะครับพี่ อันนี้เหรียญมีจานนะครับ แล้วก็ดูนะครับ เป็นเหรียญปี 17 นะครับ อยู่ในเลี่ยมวินเทจนะครับ เก่าๆสวยๆนะครับพี่ เลี่ยมเก่าๆสวยๆนะครับ นี่แล้วดูนะครับนี่ความคมนะครับแล้วดูการจานมือนะครับดูโค้ดนะครับพี่แล้วผิวนะผิวขึ้นผิวลุ้งๆเลยนะครับเป็นคราบเขาเรียกคราบอะไรพี่คราบน้ำมันก๊าซนะพี่ นี่นะครับผิวรมดำนะครับจัดจ้านนะครับสำหรับ เหรียญนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปี17นะครับพี่เหรียญสวยคมเดิมเลยนะครับพี่เหรียญสวยคมเดิมนะครับ แบบนี้แบ่งปันพี่ๆไปบูชานะครับเอาไป 1,200 บาทนะครับ ขอ 1,200 บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะเป็นเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวรุ่นแรกนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับอันนี้ห่วงเชื่อมเขาไม่อยู่แล้วนะครับพี่ห่วงเชื่อมเขาไม่อยู่นะครับและดูนะครับเหรียญหล่อเก่าๆนะครับ เนื้อจัดจ้านนะครับเนื้อจัดจ้านนะครับดูคราบเบ้านะครับพี่คราบเบ้าเดิมๆเก่าๆสวยๆนะครับนี่ดูสังคตินะครับจีวรต่างๆนะครับสวยงามชัดเจนนะครับพี่สวยงามชัดเจน แล้วดูนะครับด้านหลังนะพลิกมาเป็นหลังเรียบๆนะครับเป็นหลังเรียบๆนะครับแล้วมีการจานมือนิด จานมือยันเถาะนะครับนี่นะครับบริเวณด้านหลังนะครับพี่สำหรับเหรียญหล่อหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเจ้าสัวรุ่นแรกนะครับเหรียญนี้เอาไป 1,000 บาทแล้วกันนะพี่นะขอ 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับข้างหลังเป็นเหรียญยัน สามแถวนะครับยันสามแถวนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับลองพิมพ์นะครับเหรียญนี้เก่ามากนะครับพี่เหรียญนี้เก่ามากนะครับไม่เชื่อลองพิจารณาดูนะครับจากความเก่า ของคราบตะกั่วหรือว่าจะเป็นคราบไขนะครับที่ขึ้นมานะครับพี่นี่แล้วขอบข้างตัดกระบอกนะครับหูนี่บี้ไปหมดนะพี่หูนี่บี้ไปหมดนะครับแต่เหรียญนี้เก่าจริงๆนะครับ เก่าจริงๆนะครับพี่นี่ร่องรอยจะไม่อยู่นะครับพระใช้นะครับพระใช้นะพี่นะแล้วเป็นยันสามแถวแบบนี้พี่ เหรียญเก่านะครับเป็นปั๊มตัดข้างกระบอกด้วยนะพี่นะเป็นตัดข้างกระบอกนะครับแล้วเหรียญเก่ามากนะครับ แบบนี้ขอ900บาทนะครับพี่ขอ900บาทนะเก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานนะครับวัดพะเนียงแตกรุ่นแรกนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อเนื้อโลหะผสมนะครับ มียันด้านหลังนะครับแล้วด้านหน้านะครับพี่เดี๋ยวมาลองลงกล้องดูนะครับ ความคมชัดนะครับของพระต้องมีนะครับแล้วจะมีรอยตามดนะครับเป็นรอยหลุมกรวดหลุมทรายนะพี่นะองค์นี้ดูง่ายมากนะพี่ดูเม็ดกรวดเลยพี่เห็นเม็ดกรวดไหมพี่ ในรูนะพี่มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ องค์นี้ผิวพรรณจัดจ้านข้างๆเขาแทงตะไบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างๆแทงตะไบมานะครับแล้วดูนะครับพี่ด้านหลังนะครับยันเยินนะครับ อันนี้สวยงามนะครับตัวอุคมๆนะครับแบบนี้เอาไป 1,100 บาทเช่นกันนะครับพี่ เอาไป 1,100 บาทเช่นกันนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะวัดพวงมาลัยนะครับ2459นะครับพี่2459นะครับเนื้อทองแดงเก่าๆนะครับเหรียญนี้ขอ 1,100 บาทเช่นกันนะครับพี่ขอ 1,100 บาทเช่นกันนะครับนี่นะครับพี่ดูนะครับเส้นซุ้มนะครับนี่คมมากนะครับที่เป็น เนี่ยเขาเรียกขอบๆนะพี่ที่เหมือนรวงข้าวครับคมชัด ชัดเจนเลยนะครับ2459นะครับดูขอบข้างนะครับเหรียญพวกนี้ต้องเป็นขอบข้างตัดกระบอกนะครับและเชื่อมห่วงโบราณนะครับพี่ดูความเก่านะครับของเนื้อเหรียญเก่าจริงนะครับแบบนี้เก่าจริงแล้วสวยมากนะครับแบบนี้เอาไป 1,100 นะครับพี่ โอ้ขออภัยครับพี่ รายการต่อมานะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อพระพุทธนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ เป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ดูนะครับร่องรอยการหล่อนะครับ แล้วดูตามซอกนะครับ ตามซอกนะครับพี่นี่ดูนะครับ เส้นสาย ลายยันนะครับ ความคมชัดหรือจะเป็นคราบเบ้าคราบคาร์บอนนะครับคราบสารสนิมต่างๆนะครับที่สำคัญนะพี่องค์นี้เป็นพระที่ผิวเดิมมากนะครับ เพราะว่าคราบเบ้าตามซอกเนี่ยดำๆยังอยู่เลยนะพี่นะพระเนื้อหาจัดจ้านนะครับ เก่าสวยดีมากๆนะครับพี่เก่าสวยดีมากๆนะครับ ข้างหลังนี่พี่ดูไง เป็นธรรมชาตินะครับ การแทงตะไบเก็บตะไบเป็นธรรมชาตินะครับ แบบนี้เอาไป900 บาทพอนะพี่นะ ไม่รู้ที่นะครับ ขอ900 บาท รายการต่อมานะครับเป็นพระหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นหนุมานพิมพ์พนมมือคุกเข่านะครับ เป็นไม้แกะนะครับ ศิลปะแกะเก่านะครับ ไม้โบราณนะครับ มีการ ลงทองนะครับ หรือว่าจะมีการ ลง ไอ เขาเรียกอะไรสีเหรอหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่ผมไม่แน่ใจนะครับเนี่ยเป็นศิลปะไม้แกะเก่าโบราณนะครับ และใต้ฐานนะพี่ตรงกล้องแข้งจะมีแบบ มีเขาเรียกว่ามีมวลสารนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะพี่นะผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะอยู่ระหว่างร่องแข้งนะครับ แบบนี้พี่เป็นหนุมานนั่งคุกเข่าพนมมือนะครับของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ อันนี้เป็นไม้แกะเก่าๆนะครับ ตัวนี้เอาไป 1,500 บาทนะครับพี่ขอ 1,500 บาทนะครับ ศิลปะเก่าโบราณนะครับ หายากนะครับ สวยงามเดิมๆเลย รายการต่อมานะครับพี่เป็นเหรียญเจริญพรนะครับ เอ้ยขออภัยพี่ เป็นเหรียญเสมา 8 รอบนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับพี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ผิวไฟนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ เหรียญทองแดงผิวไฟนะครับ ผิวไฟไฟลุกเลยล่ะ ถ้าผิวแบบนี้พี่ ดูนะครับ หน้าตาหลวงปู่นะครับ คมชัดนะครับ แล้วดูคราบนี่คราบผิว เขาเรียกผิวไฟนะพี่นะ ตามซอกตามอะไรพี่ แดงละเลื่อเลยนะครับ แดงละเลื่อนะครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับ เหรียญนี้ดูง่ายมากนะครับ นี่นะครับ หูเหอนะครับ สวยงามนะครับ รอยปั๊มชัดเจนนะครับ แบบนี้เอาไป 1,200 บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับ เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ เป็นพิมพ์ ทรงครุฑนะครับครุฑผีเสื้อนะครับเป็นครุฑผีเสื้อนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ดูความคมนะครับ คมจัดชัดเจนนะครับพี่ ดูตามซอกนะครับ ตามซอกตาม เนื้อนะครับ มีความละเอียดแล้วแบบว่าเนื้อเก่าแห้งนะครับพี่ ไม่ได้เพิ่งทำกันนะครับ ไม่ได้เพิ่งทำแล้วข้างหลังนะพี่ต้องดูให้เป็นรอยปาดแบบนี้นะครับ จะเป็นรอยปาดไม้นะครับ จะเป็นรอยปาดไม้นะครับ ดูดีๆนะครับพี่นี่ดูดีๆนะครับนี่จะเป็นเส้นเส้นเส้นเหมือนปาดไม้ด้านหลังนะครับ แล้วเนี่ยการอุดผงพุทธคุณนะครับเขาจะเอา ไม้ แงะเข้าไปนะครับ แล้วก็อุดผงพุทธคุณนะครับ อันนี้ที่เขายัดเข้าไปคืองัดพระออกจากแม่พิมพ์นะครับพี่สำหรับพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคองค์นี้นะครับ ผมขอ 1,000 บาทนะครับ พระสวยฟอร์มดั้มนะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดสุทัศน์นะครับ 2,490 กว่านะครับพี่ 2,490 กว่าปลายๆนะครับแบบนี้เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับพระเก่าสวยนะครับ พระเก่าสวยนะครับเดิมๆเลยนะครับพี่องค์นี้เดิมๆเลยนะครับได้มานะผิวจัดจ้านนะครับผิวจัดจ้านนะครับดูเส้นสายอักขระลายยันต์นะครับคมชัดมากนะครับขนาดเป็นพระหล่อนะครับพี่องค์นี้เอาไป900 บาทนะครับขอ900 บาท รายการต่อมานะครับเป็นพระพิมพ์สังกตินะครับของหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่แบบนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นพิมพ์สังคตินะครับพี่นี่ดูเนื้อนะครับเก่าๆนะครับพี่เนื้อเก่าๆนะครับสายวัดหนังนะครับสายวัดหนังนะครับต้องบอกก่อนแล้วด้านหลังนะพี่มีจานยันนะครับมีจานยันแบบนี้ด้วย ดูนะครับมีจานยันนะครับพี่แบบนี้นะครับดูสวยดูเก่านะครับจัดจ้านชัดเจนนะครับพี่ องค์นี้นะครับแบ่งปันพี่ๆนะครับเอาไว้ไปบูชากันนะพี่นะผมเอา 1,000 บาทนะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพิมพ์สังคตินะฮะพี่ เอาไป 1,000 บาท ต่อมานะเป็นเต่านะครับพี่เป็นพญาเต่าบ้านเต่าเรือนนะครับของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้นะพี่เนื้อหล่อเก่าโบราณนะครับเนื้อจัดจ้านนะครับตามซอกนะครับเก่าๆเลยพี่ตามซอกเก่าๆนะครับตัวนี้เก่ามากนะพี่ตามซอกเก่ามากแล้วดูรอยหยอดนะครับรอยหยอดหล่อนะครับนี่เป็นเขาหยอดบริเวณท้องเนี่ยพี่จะมีรอยหยอดอยู่นะครับ แล้วดูนะครับนี่ ตัวนี้สวยเก่านะครับเนื้อจัดออกทองลูกบวบนะครับพร้อมคราบเบ้าเดิมๆนะครับพี่ตัวนี้แบ่งปันบูชาพี่ๆนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อนะพิมพ์ประภามณฑลนะครับเนื้อตะกั่วนะครับของหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะอันนี้เป็นพิมพ์ประภามณฑลข้างเรียบนะครับเนื้อเก่ามากนะครับพี่เนื้อตะกั่วองค์นี้เก่ามากนะครับไม่ได้แบบว่า มันดูแกล้งเก่าหรืออะไรนะครับเก่ามากนะครับเก่าจริงๆนะครับเก่าจริงๆ นี่เก่าจริงๆนะครับ มียันด้านหลังนะครับมียันด้านหลังนะครับ นี่มีการจานยันมือนะครับแบบนี้สวยงามนะครับสวยจัดชัดเจนนะครับสำหรับพระปิดพระพิมพ์ประภามณฑลนะครับข้างเรียบหลวงปู่สุขนะครับองค์นี้น้องขอ 1,300 บาทนะครับเนื้อเก่านะครับ เนื้อเก่ามากนะครับลองพิจารณาดูนะพี่นะเป็นพิมพ์ประภามณฑลข้างเรียบนะครับ 1,300 บาท รายการต่อมานะครับพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงนะครับพี่อันนี้เป็นรูปหล่อนะครับมีช่อนะครับมีรอยช่ออยู่เลยนะครับนี่เป็นรอยเดือยช่อนะครับแล้วหล่อโบราณนะครับ ผิวพรรณไม่ต้องพูดถึงนะครับความเก่านะครับ เก่าปึ๊กปักอยู่แล้วนะพี่นะเก่าปึ๊กปักนะครับแล้วองค์นี้นะพี่ดูดิ เนื้อจัดนะครับเนื้อจัดนะครับพี่ องค์นี้ขอ 1,000 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงนะครับ ขอ 1,000 บาท ต่อมานะครับเป็นเขาเรียกพระอะไรนะ พระเพชรลีกนะครับ เจ้าคุณทักษิณนะครับ หลัง ข้าวเปลือกนะพี่นะหลังข้าวเปลือกนะครับพี่นี่ดูนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ เป็นพระปีประมาณ 2,500 นะครับ เป็นพระเพชรลีกนะครับ เจ้าคุณทักษิณนะครับ วัดอ่างศิลานะครับพี่นี่ดูนะครับเนื้อเก่านะครับ มีการ แปะทองเก่ามานะพี่นะแปะทองเก่ามานะครับ เนื้อจัดจ้านนะครับ องค์นี้เนื้อจัดจ้าน พิมพ์พระคมชัดลึกนะครับพี่พิมพ์พระคมชัดลึกนะครับ แล้วดูหลังเป็นหลังข้าวเปลือกแบบนี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับแบ่งปันพี่ๆไปบูชานะครับ เอาไป 1,200 บาทนะครับพี่เอาไป 1,200 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับพี่เป็น พระศิวลีนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับพี่นี่ดูนะครับพระเก่าสวยนะครับ โซนออกแบบผงน้ำมันนะครับ องค์นี้แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับพี่ ดูนะครับนี่ยามเยิ่มนะครับ ดูบาทนะครับ ความคมของพระนะครับ พระคมชัดเจนนะครับพี่ แล้วดูยันด้านหลังนะ เป็นยันกดปั๊มมาแบบนี้นะครับพี่ เป็นยันกดปั๊มมาลึกๆนะครับ องค์นี้พระฟอร์มสวยล่ำนะครับ พระฟอร์มสวยล่ำเนื้อเก่าๆนะครับ องค์นี้ผมแบ่งปันพี่ๆนะครับ เอาไป 900 บาทนะครับพี่ขอ 900 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเขี้ยวเสือแกะเก่านะครับของหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางเฮียนะครับพี่อันนี้เป็นเขี้ยวเสือแกะเก่านะครับ ตัวนี้สวยนะครับ และดูจานนะครับ จานยันอักขระต่างๆนะครับพี่ชัดเจนนะครับ จานยันอักขระต่างๆ ชัดเจนนะครับ ข้างหลังข้างใต้ฐานนะพี่ มียันนะครับเป็นยันกอย่านะครับพี่แล้วนี่มีรูนะครับ ตาเป็นตาลูกเต๋านะครับ ตาเป็นตาลูกเต๋านะครับพี่ แบบนี้เป็นเขี้ยวนะครับ เก่าๆฉ่ำๆนะครับ ออกแบบว่าผิวเทียนไขแล้วนะครับพี่ฉ่ำเหมือนเทียนไขแล้วนะครับ ตัวนี้เอาไป 1,400 บาทแล้วกันนะพี่นะ เอาไป 1,400 บาทแล้วกันนะพี่นะ รายการต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทองนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่เหรียญเก่าสวยเดิมๆนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นเหรียญรุ่นแรกวะพี่เหมือนจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหรือเปล่านะครับ ดูนะพี่ความสวยนะครับ สวยเดิมๆนะครับ เส้นสายลายยันสังกติริ้วจีวรต่างๆนะครับ มีความคมชัดนะครับ ดูฟันตัดนะครับพี่ ฟันตัดตัดแบบฉีกๆครึ่งซีกนะครับ แล้วดูนะครับ เหรียญสวยเดิมๆนะครับพี่ เหรียญสวยเดิมๆนะครับ แบบนี้นะครับ แบ่งปันพี่ๆเอาไว้ไปบูชากันนะครับ เอาไป 800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นพระหลวงพ่อปานนะวัดบางนมโคนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี่นกนะครับพี่ เป็นพิมพ์ขี่นกนะครับ เนื้อเก่าสวยๆเช่นกันนะครับ เนื้อแห้งละเอียดเนียนตานะครับแล้วดูนะครับพี่พระเนื้อเก่านะครับ สภาพใช้นิดนึงนะครับ องค์นี้สภาพใช้นิดนึงนะครับ หย่อนกว่าองค์แรกนิดนึงนะครับ แต่คนละพิมพ์กันนะครับพี่ ดูการอุดผงพุทธคุณนะครับ ดูผงนะพี่ ผงต้องเหมือนกันนะครับ เพราะว่า พระสร้างที่เดียวกันนะผงต้องมีความคล้ายเคียงกันนะครับถ้าต่างกันนี่เป็นเรื่องเลยนะครับต่างกันนี่เป็นเรื่องเลยแล้วดูนะร่องรอยการปาดไม้นะครับเนื้อเดียวกันเลยนะครับพี่แบบนี้ผมเอา800บาทนะครับแบบนี้ผมเอา800บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆนะครับของหลวงปู่สุขนะเป็นพิมพ์บัวเล็บช้างมาพี่เป็นเหรียญหล่อพิมพ์บัวเล็บช้างมาครับเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับผิวจัดนะครับองค์นี้ผิวจัดนะครับผิวออกมันปูนะครับพี่ผิวออกมันปูนะครับนี่ดูนะครับร่องรอยการหล่อนะครับยันเยินด้านหลังนะพี่คมชัดมากนะครับคมชัดมากแล้วดูนะครับพี่นี่เส้นสายความคมนะครับตัวอุนี่ดูความคมขององค์พระนะครับเป็นพระนั่งสมาธิข้างหลังมียันแบบนี้นะครับแบบนี้ผมเอา900บาทนะครับของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ รายการต่อมานะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับหลังเตารีดนะครับเป็นอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับหลังเตารีดนะครับพี่อันนี้เป็นเนื้อทองผสมธรรมดานะครับแล้วดูนะครับคราบเบ้าเก่าๆเลยพี่คราบเบ้าแน่นๆเลยนะครับคราบเบ้าแน่นๆเลยนะตามซอกนะพี่นะจะเป็นคราบเบ้านะครับของพระนะครับจะเป็นคราบเบ้านะครับองค์นี้ดูง่ายนะครับหน้าตาแต่งหุ่นเทียนมาอย่างดีนะครับหุ่นเทียนแต่งมาอย่างดีนะครับดูนะครับ เป็นคราบแบบคราบดินเบ้าเดิมๆเลยนะพี่นะองค์นี้สวยนะครับองค์นี้พระสวยนะครับพี่แล้วเนื้อหล่อเก่าแบบจัดจ้านนะครับคราบคาร์บอนเดิมๆนะครับนี่รอยช่อตัดแต่งเรียบร้อยนะครับช่อเขาจะอยู่บริเวณใต้ฐานนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันพี่ๆนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับพี่ขอ 1,000 บาท รายการต่อมานะเป็นพระผงสุพรรณครับเป็นพิมพ์ยอดโถนะเป็นพระเนื้อชินเงินนะครับพี่เป็นพระเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้มีความเก่ามากนะครับมีความเก่ามากนะครับนี่พระรงกรุนะครับพี่เป็นพระผงสุพรรณนะครับเป็นพิมพ์ยอดโถนะครับข้างหลังนี่จะเป็นหลังลายผ้านะครับพี่ข้างหลังจะเป็นหลังลายผ้านะครับนี่ความเก่านะครับคราบไขต่างๆนะครับมีนะครับพระเนื้อชิน เงินนะครับพี่เป็นพระผงสุพรรณพิมพ์ยอดโถนะครับองค์นี้ผมเอา900บาทนะครับพี่เอา900บาท อ้าวรายการต่อมานะครับพี่รายการต่อมานะเป็นเหรียญหน้าแก่นะครับหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์นะเป็นเหรียญปี2519นะครับพี่เหรียญแกะโดยช่างเกษมนะครับที่ ได้ขึ้นชื่อว่าสมัยนั้นเนี่ยแกะเหรียญอะไรก็จะมีความโด่งดังนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญทูลเกล้าของหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับก็จะแกะได้สวยงามนะครับแกะได้สวยงามพระคมชัดแบบนี้เลยนะครับพี่แต่อันนี้เป็นเหรียญหน้าแก่หลวงปู่ศรีนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับเนื้อทองแดงผิวจัดนะครับผิวจัดนะครับ เหรียญตึงคมนะครับปี19นะครับเดี๋ยวดูด้านหน้าหลวงปู่อีกทีนะครับ นี่เส้นสายลายยันนะครับผิวไหวนะเป็นธรรมชาตินะครับ แบบนี้เอาไป 1,200 บาทนะพี่นะเอาไป 1,200 บาทนะพี่นะ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับเป็นเหรียญวัดจันนิมิตรนะครับเป็นเหรียญวัดจันนิมิตรนะครับ เหรียญสวยนะครับเหรียญนี้สวยนะครับพี่นี่ดูนะครับ ร่องรอยการปั๊มนะครับเหรียญคมตึงนะครับเหรียญคมตึงนะครับพี่ดูนะครับนี่หลวงพ่อทบนะครับ หลวงพ่อทบนะครับพี่นี่ดูเส้นสายนะครับอักขระลายยันต์ชัดเจนนะครับแล้วดูนะครับพิมพ์เพิ่มนะครับสวยงามนะครับเหรียญตึงคมนะครับไม่ห่อไม่เหี่ยวไม่ย่นนะครับแล้วดูคราบการใช้นะครับเหรียญผ่านการใช้นะครับวัดจันนิมิตรนะครับพี่แบบนี้เอาไป800 บาทพอนะครับขอ800 บาทพอนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นตะกรุดนะครับฝาบาทนะครับของ น่าจะเป็นหลวงพ่อพิษวัดขมังจังหวัดพิจิตรนะครับแบบนี้พี่แล้วดูการจานยันนะครับ นี่การจานนะครับแผ่นตะกรุดนะครับแผ่นฝาบาทเก่านะครับพี่จานคมๆนะครับชัดเจน แบบนี้มีอั่วนะครับนี่แบบนี้มีอั่วนะครับแล้วร่องรอยการใช้นะเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาตินะครับตะกรุดเนื้อฝาบาทนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ สำหรับดอกนี้นะครับพี่ดอกนี้เอาไป 1,000 บาทแล้วกันนะพี่นะเอาไป 1,000 บาทนะครับตะกรุดนี่ก็หลวงพ่อพิษนี่ก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับในเรื่องตะกรุดนะครับดังระดับประเทศนะครับหลวงพ่อพิษวัดขมังจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นลูกศิษย์สายตรงนะครับของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะครับ รายการต่อมานะครับพี่เป็นพระมเหสวนนะครับเนื้อชินเงินนะครับพี่เป็นพิมพ์2หน้านะครับอยู่ในเลี่ยมวินเทจอย่างดีนะครับเลี่ยมแบบนี้คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขามีความ หวงแหนพระนะครับเขาเลยต้องจับเลี่ยมนะครับเลี่ยมแบบว่ารักษาผิวนะครับรักษาความเก่านะครับรักษาความเดิมนะครับของพระนะครับพระมีอายุอยู่แล้วนะครับ พี่ๆส่องลงไปนี่ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าพระเนี่ยเก่าแน่นอนมีอายุแล้วก็ลงไขลงกรุแน่นอนนะครับ เนี่ยดูนะครับเนื้อจัดเป็นธรรมชาตินะครับพระมเหสวนนะครับสุพรรณบุรีนะครับสองหน้าองค์นี้นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับพี่ สวยเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมานะครับพี่เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อไป่นะวัดกำแพงนะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อ2478นะครับเป็นเหรียญรูปทรงไข่นะครับพี่หายากนะครับแบบนี้หายากนะครับคราบคาร์บอนเดิมๆนะครับนี่คราบเบ้าเดิมๆนะครับแล้วดูเนื้อหน่อย เนื้อจัดนะครับพี่เนื้อเนี่ยที่เปิดๆนี่คือเป็น เนื้อจัดเลยครับสวยเลยครับพี่แล้วด้านหลังนะพี่ตัวหนังสือคมมากนะครับตัวหนังสือคมมากครับเหรียญผ่านการใช้มาเล็กน้อยนะครับเนี่ยที่เปิดๆนะพี่คือผ่านการใช้มาเล็กน้อยนะครับ แบบแต่พระยังสวยเดิมสมบูรณ์นะครับและสวยจริงๆนะครับพี่สำหรับเหรียญนี้นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็น เหรียญนะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพี่ดูนะครับ ความเก่านะครับของเนื้อเหรียญนะครับนี่ เนื้อเหรียญโบราณเนี่ยพี่จำไว้เลยนะครับ ต้องเป็นเหรียญเนื้อเหรียญแบบทองแดงเก่าๆแบบเหรียญนี้เลยนะครับพี่เหรียญต้องเก่าแบบเหรียญนี้เลยนะครับ แล้วขอบข้างนะพี่นะ นี่จะต้องเป็นรอยฟันเลื่อยแบบนี้นะพี่นะจะต้องเป็นรอยฟันเลื่อยแบบนี้นะครับนี่ คือแบบว่าชัดเจนนะครับ แบบนี้พี่ชัดเจนเลย แล้วดูนะครับร่องรอยการปั๊มนะครับ ความคมนะครับ ความตึงนะครับของยันนะครับ ต้องคมต้องชัดเจนนะครับ แล้วดูรอยปิ้นนะพี่นะ แล้วดูรอยปิ้นปิ้นนะครับพี่ เหรียญนี้ปิ้นดีด้วยฮะพี่นี่ รอยเลื่อยฉลุนะครับเขาจะเลื่อยจาก ข้างบนลงไปข้างล่างแบบนี้เรื่อยๆแบบนี้พี่ แล้วพวกโลหะนะครับ มันจะปิ้นนะครับ มันจะปิ้นนะครับ เนี่ยพี่ดูดิ แล้วมันจะปิ้นแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ ฝั่งนี้ก็ปิ้นนะเห็นไหมพี่ คือเหรียญแบบนี้พี่เขาจะตัดมาแบบขอบไม่เท่ากันอยู่แล้วนะพี่นะ เพราะว่าเป็นงาน handmade นะครับ แบบนี้ผมเอา 1,200 บาทนะพี่นะ เอา 1,200 บาทนะพี่ รายการต่อมานะเป็นพระปิดตานะครับ พิมพ์ ว่าวจุฬานะครับของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เอ้ยขออภัยครับของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เป็นพระเนื้อผงคุกรักนะครับ มีความเก่านะครับ องค์นี้มีความเก่าเนื้อแห้งๆแตกเลยนะพี่นะ แตกลานเลยนะครับ แต่ไม่ได้แตกร้าวนะครับ ไม่ได้แตกร้าวนะแตกผิวๆลานๆนะครับ แบบว่าดูง่ายๆแบบนี้เลยนะครับพี่สำหรับพระปิดตานะครับ พิมพ์ว่าวจุฬานะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงองค์นี้นะพี่นะ น้องแบ่งปันไป 1,200 บาท เช่นกันนะครับพี่เอาไป 1,200 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับเหรียญหล่อหน้าเสือนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ เหรียญนี้นะครับดูความเก่าครับ ดูความเก่านะครับ ของเหรียญหล่อนะครับนี่ดูเนื้อโลหะนะครับ แล้วดูคราบออกไซด์นะครับคราบสาสนิมนะครับ นี่แล้วดูการแทงตะไบนะพี่นะขอบข้างเขาแทงตะไบนะพี่ แทงตะไบอย่างดีนะครับ งานปานีตนะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับพี่ด้านหลังเป็นยันนะครับ หล่อซุยๆผิวทรายๆนะครับ ดูง่ายๆนะครับ แบบนี้ดูง่ายๆนะครับเหรียญสวยเดิมๆนะครับ เอาไป 1,000 บาท รายการต่อมานะครับ ถือว่าเป็นเหรียญหายากนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนรุ่นแรกนะครับ ออกวัดทรงธรรมนะครับพี่ วัดทรงธรรมทับคอนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ นี่ หลวงพ่อทบนะครับ2,400 กว่าๆนะครับพี่ 2,400 กว่าๆนะครับ เป็นเหรียญ ออกวัดทรงธรรมนะครับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อทบเลยนะครับพี่ เหรียญนี้เก่านะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับพี่ สวยเดิมๆเลยนะครับ เหรียญเก่าสวยเดิมๆนะพี่นะ แบบนี้ผิวพรรณจัดจ้านนะครับ แล้วก็เหรียญเก่าจริง ๆ นะครับ แบบนี้ขอ 1,000 บาทนะครับพี่ ไม่ลดนะครับ เหรียญหลวงพ่อทบออกวัดทรงธรรมรุ่นแรกนะครับ วัดชนแดน เฮ้ย วัดทรงธรรมเนี่ยอยู่ในจังหวัดพิจิตรนะครับ แต่หลวงพ่อทบเนี่ยอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เอา 1,000 บาท รายการต่อมานะครับเป็นน้ำเต้านะครับของหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ อันนี้นะครับมีภาพถ่ายนะครับอยู่ในนี้นะพี่นะแต่มันส่องไม่เห็นนะพี่นะมันส่องไม่เห็นนะเพราะไฟไม่พอนะครับเป็นน้ำเต้าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับแบบนี้น้องเอา900บาทพอนะพี่นะเอา900บาทพอนะพี่น้ำเต้าหลวงพ่อสดนะวัดปากน้ำภาษีเจริญ อ่ะต่อมานี่ว่า เป็นพระขันนะครับเป็นพระขันนะครับหลวงพ่อโศกนะครับวัดปากคลองบางคกนะครับพี่น่าจะเป็นทางใต้พี่ทางเพชรบุรีป่ะ น่าจะเป็นทางเพชรบุรีนะครับแกะจากเขาควายเผือกนะครับพี่แกะจากเขาควายเผือกนะครับพระขันหลวงพ่อโศกนะครับวัดปากคลองบางคกนะครับเกจิยุคเก่านะครับซึ่งมีความโด่งดังมากนะครับในเรื่องพระขันนะครับพระขันเขาควายเผือกแกะนะครับสำหรับ ด้ามนี้นะครับหายากนะครับผมก็เพิ่งได้มานะครับหายากแล้วก็ความเก่านะพี่อายุได้อยู่แล้วนะครับสำหรับ อันนี้นะพี่นะอายุถึงอยู่แล้วนะครับเอาไป 1,200 บาทนะครับพี่เอาไป 1,200 บาทนะพี่นะพระขันหลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางคกนะครับรายการต่อมานะเป็นแพะหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดหนองกระบอกนะครับแกะจากเขาควายเช่นกันนะครับตัวนี้มียันนะครับแล้วความเก่าความแห้งเดิมๆนะครับพี่ความเก่าความแห้งเดิมๆนะครับศิลปะสวยนะครับศิลปะสวยคลาสสิกนะครับตัวนี้ผมเอา900บาทนะครับพี่เอา900บาทนะครับพี่ เหลืออีกไม่กี่รายการแล้วนะครับรายการต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธนะครับพี่เป็นเหรียญปี17นะครับเป็นเหรียญปี17นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ได้มานะครับแต่เหรียญนี้สวยนะครับเหรียญนี้สวยนะครับแล้วดูยันนะครับดูโค้ดนะครับโค้ดปึกเลยโค้ดดูง่ายมากนะครับเหรียญเดิมๆนะครับพี่เหรียญเดิมๆนะครับดูฟันตัดนะครับหรือว่าจะเป็นความคมนะครับของเส้นสายลายยันด้านหลังนะครับสวยงามชัดเจนแบบนี้แบ่งปันไป900บาทนะครับ900บาท ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะวัดเขาบันไดอิฐนะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกป่ะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกป่ะพี่น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะ นี่ดูนะความคมนะพี่นะ ความคมนะความตึงของเหรียญนะครับแบบนี้เอาไป 1,000 บาทนะครับ แบบนี้เอาไป 1,000 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เนื้อทองแดงนะครับเดิมๆสวยๆเลยพี่เอาไป 1,000 นะครับพี่ รายการต่อมานะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับวัดโมลีจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นปิดตาแร่บางไผ่นะครับดูนะครับนี่สุดคลาสสิกนะครับสุดคลาสสิกนะครับสำหรับปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้นะครับพี่เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับขอ 1,200 บาทนะครับนี่นะครับดูเนื้อแร่นะครับเอาไป 1,200 บาทนะครับพี่เอาไป 1,200 บาท รายการต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับหลังยันหนุมานนะปี 21นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับเหรียญนี้คมมากนะครับเหรียญนี้คมมากสวยมากนะครับปี 2521นะครับนี่ดูความคมนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญ หลวงพ่อกลวยนะครับปี 21นะครับหลังหนุมานนะครับนี่ชัดเจนนะครับ แบบนี้นะครับแบ่งปันบูชากันไปนะครับ เอาไป 1,300 บาทนะครับพี่เอาไป 1,300 บาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับปี 2521 นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับพี่ที่รับชมกันมาจนจบนะครับพี่ สวัสดีครับ